สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่มณฑาก็มาตามสัญญานะคะบอกว่าจะมา ถ่ายให้ดูนะคะเมื่อทำเสร็จตัวนี้พี่มณฑาได้ ทำการตัดแล้วก็เย็บในไลฟ์สดที่คลิปที่ผ่านๆมาแล้วนะคะ วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็จะมา ทำเป็นคลิปนะคะให้เพื่อนๆดูรายละเอียดนะคะ พี่มณฑาตัดมา3ชุดนะคะอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นแบบลายทั้งตัวหน้าหลังนะคะส่วนอีก2ชุดจะเป็นซีกซ้ายซีกขวานะคะเป็นลายส่วนด้านข้างก็จะเป็นขาวนะคะหน้าหลังเหมือนกันนะคะเป็นคอแหลมนะคะตัวนี้ สวยงามมากๆค่ะตัวนี้นะคะเป็นคอแหลมเปียบๆเลยนะคะแล้วก็ผ่าด้านข้างนะคะทุกคนผ่าด้านข้างคอแหลมมากๆเดี๋ยวไปดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะคะ ลักษณะเป็นคอแหลมมากๆนะคะตัวนี้จะผ่าหน้านะคะแต่ลาย มีการต่อนะคะแต่ลายเราตรงนะคะเหมือนกับไม่ได้ต่อนะคะอย่างนี้นะ ส่วนแขนนะคะทุกคนแขนก็จะเป็นกุ้นนะคะกุ้นใหญ่ๆแบบนี้ เป็นเย็บด้วยด้ายสีขาวที่เย็บด้วยฝีเข็มที่ค่อนข้างละเอียดมากๆนะคะตัวนี้ก็ จะมีการดัดทรงไว้นะคะทุกคน ลายสวยงามนะคะตัวนี้จะเป็นลายด้านหน้าและก็ลายด้านหลังนะคะ ตรงชายกระโปรงนะคะตัวนี้จะผ่าข้างนะคะผ่าอยู่ประมาณ16นิ้วนะคะสูงค่อนข้างสูงนะคะ ผ่าค่อนข้างสูง16นิ้วแบบนี้นะคะตรงชายก็จะเย็บหนาๆประมาณนี้นะคะทุกคน สวยงามมากๆค่ะ สำหรับตัวนี้แล้วมาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะทุกคนจะเป็นซีกนะคะ เป็นขาวด้านข้างเป็นผ้าคอตตอนญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะเนื้อหนาๆนี่ค่ะเป็นขาวนะคะซีกหนึ่งส่วนด้านหลังนะคะก็จะด้านนี้ขาวนะ จะไม่ขาวชนกันไม่ขาวชนกันนะคะ เป็นแขนกุ้นเหมือนกันแล้วก็มีกระเป๋า ด้านข้างนะคะ ใช้ได้จริงนะคะมีกระเป๋าด้านข้างแบบนี้นะ ความยาวนะคะชุดนี้ความยาวอยู่ที่47นิ้วนะคะส่วนรอบอกเสื้อนะคะ38 40ค่ะประมาณ38 40นะคะพี่มณฑาทำไซส์เดียวนะคะเป็นฟรีๆนะคะ38 40ใส่ได้นะคะ ตัวนี้ไม่ได้หมายความว่าอกลูกค้าต้อง38หรือ40นะคะไซส์เสื้อประมาณ38 40นะคะถ้าใครใส่ชุด38หรือ40คือใส่ได้นะคะสะโพกเป็นฟรีๆนะคะบานๆนะคะส่วนทรงก็จะเป็นทรงเอบานผ่าข้างนะคะ16นิ้วนะคะ เนี่ยมาดูด้านตัวนี้ก็จะเป็นด้านนี้ก็จะเป็นซีกนี้นะคะซีกไม่เหมือนกันนะคะพี่มณฑาทำ เห็นไหมว่า2ตัวนี้ซีกนี้จะชนกันคือซ้ายฝากันอยู่นะคะซ้ายฝากันอยู่นะคะตัวนี้พี่มณฑาทำแบบ น่ารักน่ารักมันจะไม่ซ้ำกันนะคะ2ตัวนี้จะไม่ซ้ำกันนะคะเซตนี้พี่มณฑาทำออกมาแค่3ชุดนะคะ3ชุดเท่านั้นนะคะ มี3ชุดเท่านั้น สวยๆเลยค่ะทุกคน เป็นกุ้นเก็บให้เรียบร้อยเอาตัวนี้นะคะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้ด้านหลังเป็นซิปหลังนะคะทุกคนเป็นซิปหลังเนาะ เป็นซิปหลังถึงนี่นะคะ ผ่าข้าง สวยงามกับผ้ามันเนื้อหนานะคะไม่ได้เนื้อเบาๆอ่ะเวลาทำชุดแสกออกมาแล้วสวยด้วยคอด้วยแต่พี่มณฑาว่าคอมันสวยเป็นคอที่แหลมแบบแหลมเปี้ยๆอะค่ะแหลมมากๆพี่มณฑาเลยใช้วิธีต่อมันจะได้แหลมสวยนะคะ ทั้งหมดมีกันอยู่3ชุดนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะ3ชุดเท่านั้นนะคะรอบนี้นะคะทุกคน หมดแล้วก็หมดนะคะรอรอบต่อไปอันนี้พี่มณฑายังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมีผ้าอีกไหมนะคะอันนี้ผ้าพี่มณฑาสั่งมาก็หมดแล้วนะคะทุกคน ได้ตัดเป็นชุดกางเกงชุดเสื้อครอปกันไปหมดแล้วชุดแสกก็มีแค่3ชุดเท่านี้นะคะถ้าสนใจนะคะอย่าลืมนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจให้พี่มณฑาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่มณฑาก็มาตามสัญญาแล้วนะคะแล้วก็เจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อๆไปค่ะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ